ก็ค่อนข้างมาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพิมก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนของคนที่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะสนุกกับงานพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
อย่างโครงการ Drink to Share เนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อย่างโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราได้กินของที่เราชอบ เราสามารถซื้อน้ำมะเขือเทศ ทานอย่างอร่อยด้วย แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวทุกๆกล่องก็จะบริจาค 25 สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ใน part ของเราเรามีวิธีเลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้าง
เลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างเหรอคะจริงๆแล้วก็คือน้ำผลไม้ดอยคำนี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบ Drink to Share ด้วยเนี่ยพิมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ก็เชิญชวนกันดื่มหนึ่งกล่องก็ช่วยบริจาค
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคำนะคะ แล้วเราก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ น้ำมะเขือเทศอร่อยมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะสวยขึ้น
ความสวยนี้
ชมมาสบตาด้วยสิ
เอา
จ้าเหรอ ไปหลงกลพี่แหม่มยังไงไปยังไงถึง
ไม่ได้หลงกลจริงๆแล้วคืออย่างที่เคยคุยกับพี่ๆไปแล้วรอบที่แล้วว่าแบบตั้งใจจะไปทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าอยากสวยวันนี้อะ
อ่า
ไม่อยากจะแบบ50-60แล้วค่อยทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากทำให้เราดูดีในแบบตัวเองแต่ว่าดีขึ้น
อ่า
หลายคนจะบอกว่านี่ทำแล้วเหรอไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
เออ อ่ะจริงๆมันตัดอยู่ในกระบวนการตัดสินใจนานไหมครับกับกว่าที่จะ
ก็จริงๆก็คุยกับพี่แหม่มปรึกษามาเป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้รับเคสรีวิว เป็นโรงพยาบาลที่แน่นอยู่แล้ว พิมพ์ต้องแบบใช้เส้นพี่แหม่ม
อ่า
เพื่อขอเขาไปทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็คุณหมอก็คือคิวยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็จองคิวมาเป็นปีเหมือนกันค่ะ
ก่อนทำเครียดไหมพี่พิมว่าเราต้องแบบว่าต้องตรงไหนอะไรยังไง
ไม่เครียดเลย เพราะว่าตั้งใจแล้วก็รู้ว่า limit ของเราที่จะทำอ่ะคือทำแค่ไหนทำประมาณไหนก็เลยแบบไม่ได้กังวลอะไรค่ะ
อย่างพอตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเราปรึกษายังไงบ้างอยากได้แบบไหนหรือว่าตรงไหนไม่มีปัญหา
คือจริงๆลงไปนั่งปุ๊บอะไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณหมอแบบพะโช บอกเราทันที
จิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มเลยว่าต้องทำอะไรแล้วก็เหมือนกับที่เราอยากทำทุกอย่าง ก็คือจริงๆแล้วพิมก็แค่อยากจะยกให้มันแบบดูสดชื่นขึ้น แต่ว่า ให้มันเป็นโครงหน้าเราเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เป็น character เดิมของเราแต่แค่ยกให้มันดู
เหมือนเดิม
fresh ขึ้น่
ใช แค่นั้นเอง
อ่า
อันนี้ย้อนเวลาไปกี่ปีครับพี่
ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเหมือน
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกเราก็ยังคุยกับแม่ทุกวันว่า นี่แม่นี่มันดีแล้วใช่ไหมนี่คือมันทำแล้วมันโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็คุณหมอบอกแล้วว่ารอให้3 เดือนถึง6 เดือน ตอนนี้มันก็ยังเพิ่ง2 เดือนอยู่
อย่างว่าตอนทำมันต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงในการทำ
โหพิมพ์เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่ เช้าออกมาก็มืดเลยเหมือนกันนะคะ5-6 ชั่วโมงอยู่นะคะ
จริงๆมันทำอะไรบ้างพี่มันยกดึง
ใช่ไม่เหมือนจะทำให้ดู
โอ้ย
มันทำอะไรบ้างมัน
ก็ยกช่วงนี้ก็ยกช่วงข้างล่างตรงนี้ เก็บคอนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะ คือไม่ได้ทำเยอะทำผิว
อ่าเจ็บไหม
อย่าง
3-4 วันแรกก็เอาเรื่องอยู่ค่ะ
ระบมเหรอ
ระบมกินข้าวไม่ได้พูดได้แค่นี้เหมือนอย่างที่พิมพ์ลงรีวิวไปอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอหลังจาก4 วันก็คือแบบดีขึ้นเลยทานได้เดินเล่นได้ปกติค่ะ
พูดถึงความมั่นใจตอนนี้เรากลับมาแบบเฮ้ยสดใสเหมือนเดิมแล้วมันเป็นยังไงบ้างความสดใส
ก็นอยเหมือนกันเหมือนแบบยังไม่รู้มันกลายเป็นนอยเพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เหมือนรอดูว่าแบบไหนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แซวว่าหน่อยกับคำที่แบบว่าไหนไหนบอกว่าไหนทำมาแล้ว
ไหนทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนไม่ได้เจอพิมพ์นานไม่รู้ว่าพิมพ์แก่ไปเยอะแค่ไหน
โอ้โหพี่ แม่
ก็จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำจากตอนที่เราอายุ60พิมพ์อยากทำวันนี้เพราะพิมพ์อยากดูดีตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าดูดีขึ้นก็นิดนึงก็ดีใจแล้วอะ
จริงๆมันลบความน้อยตรงนั้นไงบ้างที่พอคนทักบอกอ้าวมีทำแล้วเหรอ
ก็บอกทุกคนว่าทำแล้ว
เออ
แล้วเรา ที่หนูดูตอนนี้อ่ะไม่ได้โกหกนะพี่พิมพ์ดูเด็ก
ดู fresh ขึ้น fresh
จริงเหรอคะ
คือ
ใช่ไหม ถือว่าพิมรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนในวัยเราอะ ร้อยไหมหรืออะไรมันอาจจะเอาไม่อยู่
การต่าง
หัตถการต่างๆอาจจะเอาไม่อยู่แล้วก็คือแบบเจ็บทีเดียวไปเลยแล้วก็แบบอยู่อีกสัก5 ปี10 ปีอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเราส่องกระจกแล้วเราบอกกับตัวเองยังไงบ้างฉันสวยแล้วฉันเด็กแล้ว
ทำแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวรอให้มันเข้าที่สัก3 ถึง 6 เดือนอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้ยิ้มก็ยังแบบไม่สุดเลยค่ะยังรู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยสุด
พอทำเสร็จแล้วคุณหมอเขาว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างพอทำเสร็จแล้ว
ก็มีคุยกับคุณหมอบ้างก็ส่งรูปให้ดูอัปเดตคุณหมอว่ารอเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พิมต้องระวังอะไรไหมหลังพอทำหลังจากทำเสร็จแล้ว
ไม่ต้องระวังเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับมากินยาไม่ต้องกลับมาพันหน้าไม่มีอะไรเลยคุณหมอแค่ให้รอเวลาอย่างเดียวอะค่ะ
อย่างคุณพิมรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าด้วยอายุแค่เนี้ยแล้วหน้ามันยังไม่ได้แบบว่าตีนกามาขนาดทำไมถึงรีบ
อย่างที่พิมพ์บอกว่าพิมพ์อยากดูดีวันนี้เลยพิมพ์ไม่อยากรอว่าแบบต้องเหี่ยวย้อยแล้วถึงไปทำแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์อยากยืดเวลาของพิมพ์ตอนนี้ อยากแบบจาก45ไปถึงสัก55อะไรอย่างนี้
อ๋อชะลอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบในอีก10 ปีเราจะยังร่างกายเราพร้อมจะทำไหมหรืออะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือพิมพ์พร้อมวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสวยมันรอไม่ได้จริงไหม
ใช่ไหมคะ
แต่คุณพิมรู้สึกไงหลายคนก็มองว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาเขาก็บอกเราหน้าเด็กมาตลอด
ใช่ไงอย่างที่ทุกคนบอกว่าพอทุกคนติดว่าแบบเราหน้าเด็กแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอเอารูป before after มาคือพิมพ์ก็หย่อนตามวัยเหมือนคนอื่นแต่จริงๆเล่นละครก็เป็นแม่เป็นอะไรถูกป่ะ ฉะนั้นคือวันนี้เราก็เหมือนแค่อยากจะเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้นไม่ได้บอกว่าอยากจะกลับไปเล่นบทเด็กนะ
เอาไปขนาดคุณพิมสะเทือนใจตรงไหนที่เขาบอกว่าแก่ที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันแก่แล้วเหรอฉันถึงต้องทำ
เราก็รู้ตัวเองไหมเราก็รู้ตัวเองว่าตรงนี้เราเริ่มหย่อนแล้วว่าแฮะแก้มก็เริ่มห้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ ฮึบทุกวันส่องกระจกใครไม่ทำบ้างเราก็ต้องแบบว่า
อึ๊บ
อ๋อ
หน่อย
ลองดูกระชับหน้าทุกวันอย่างนี้
ลองดูสิเอ้ยมันดีขึ้นนี่นาก็เลยคิดว่าหมอน่าจะช่วยได้
แล้วตอนนี้ส่องกระจก มีตรงไหนที่อยากเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็คือแค่รอให้มันหายระบมหายเจ็บหายเข้าที่อะค่ะ
ให้ 6 เดือนประสิทธิ
ให้มันสัก3 ถึง 6 เดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราอยากจะสตาร์ฟหน้านี้ไว้ตลอดนะ สตาร์ฟความเป็นพิมซาซ่าของเรา
ในความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่าเราก็ยื้อที่สุดเท่าที่เรายื้อได้ใช่ไหมคะ
ในความคิดของเรา อันนี้คือ
ถ้าเกิดเข้าที่แล้วพี่พิมมี plan อยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมแบบว่า
ไม่แล้ว
พี่แหม่มมีแนะนำอะไรแบบ
ไม่พี่แหม่มไม่ได้เป็นพี่แหม่มนี่คือแบบ ให้เราค่อยๆด้วยซ้ำคือตอนแรกพิมแบบว่าแม่งั้นทำตาเติมตรงนั้นเลยพี่แหม่มบอกหยุดพออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มจะคอยปรามเราเพราะเขาผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความต้องการเรา
อะไรนะคะ ราคาเนี่ยต้องอยากให้คุยกับโรงพยาบาลเคส by เคสไม่เหมือนกันใช่
อันนี้พี่พิมออกเองหรือว่ามันมี
support
คุยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้รับทั่วไปค่ะไม่ใช่ว่าใครจะไปเดินไปขอรีวิวเขาให้ต้องส่งเคสไปให้คุณหมอดูก่อนหรือว่าอาจจะต้องมีแบบ ใช้เส้นบ้างโดยพี่แหม่มวิชุดาก็ช่วยจริงๆค่ะ
ตอนแรกหนูนึกว่าพี่แหม่มจะแบบ hard sell
ไม่เลย โนไม่เลยพี่แหม่มแบบพอแล้วแค่นี้
อันนี้แสดงว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ที่สุดสำหรับหน้าเราเลย
สำหรับหน้าใช่ครั้งแรกค่ะ
ถ้าสมมติในอนาคตถ้ามัน55หรือ60เรามีวางแผนไหมว่า
อุ้ย
สมมติเราคิดมาก
ในชีวิตคนเรามันคงทำไม่ได้หลายครั้งมั้งคะพิมพ์ว่าเดี๋ยวรอให้แบบถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แต่วันนี้ไม่เขินใช่ไหมถ้าคนถามพี่แม่
ไม่เขิน
ก็คือไปเล่นชิงช้าแต่ตอนเด็กได้เลยเหมือนเดิม
เวอร์ ก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นบทคุณแม่แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่สดชื่นขึ้นนิดนึงค่ะ
อ๋อแม่วัยใส
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ไว้ใส่แล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอาพี่พิมสวยๆตรงกลางก่อน
ผมฟีบหมดแล้วอ่ะเหงื่อออก
คุณพี่ยังสวยอยู่นะ พี่ขอก่อน อ่ะเดี๋ยวเรียกให้ อ่ะพี่ตรงกลางมองกลาง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณพิมพ์ก็นี่เลยค่ะ ร้องเพลงฉันไปทำเธอ
เอ็นดูทุกคนยังทำอยู่ที่เดิมเลยอะยังอยู่ที่ไหน
เมเนเจอร์
Manager
ร้องเพลงอ่ะฉันไปทำเธอตอนไหน
พี่บอกกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสอง แล้วก็กล้องกลางหน่อย
เรียกนะเรียกนะ
เลือกรูปส